น้ำเป็นคณะกรรมการพิจารณาพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ
ไม่มีใครใช่
ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ไม่ธรรมดา
ดังนั้นต้องตรวจสอบว่ารายชื่อคณะกรรมการชุดนี้เป็นใคร
ไอ้สาย
นะคะแล้วภาคประชาชนต้องเรียกร้องให้
เอียด ช่วยตัวเอง
ส่งรายงานการพิจารณาทุกนัด ว่ามีมติอย่างไรเนี่ยให้ภาคประชาชนด้วย เพื่อจะได้ติดตามการพิจารณาของกฤษฎีกาอย่างใกล้ชิด
present ตัวเอง
ลำดับต่อมา
จะให้ขึ้น
เมื่อเกิดคณะ กรรมาธิการพิจารณาร่าง
คนไม่เชื่อเราซื้อหนังสือ
พระราชบัญญัติน้ำในคณะกรรมการสนช ต้องมีตัวแทนภาคประชาชนเข้าไปร่วมดำเนินการด้วยเพราะฉะนั้นภาคประชาชนทั้งหมดที่มีอยู่นั้นจะต้องรวมตัวกันเป็นรูปธรรม นับจากวันนี้เป็นต้นไป ต้องไม่กระจัดกระจาย มิฉะนั้นแล้วท่านจะไม่มีอำนาจต่อรอง เรามีความจำเป็นค่ะประการที่สามคือต้องสร้างอำนาจต่อรองด้วยการสร้างเว็บไซต์ และเพจของประชาชนขึ้นมา เพื่อเผยแพร่ข้อมูลทั้งหมดที่อาจารย์ทำงานมา ซึ่งเป็นข้อมูลที่ท่านทั้งหลายก็ทำงานกับอาจารย์ร่วมกัน นะคะ แล้วทำให้ทุกภาคส่วนของผู้เดือดร้อนจากน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และก่อนหน้านั้นจวบจนปัจจุบันซึ่งมีนับสิบล้านคนเนี่ย ได้เข้ามาเป็นแฟนเพจ ได้เข้ามาร่วมกดดัน
ท่านลงมา
เพราะเหล่านี้เชื่อว่าคนอีกนับล้านไม่มีความ รู้ไม่เข้าใจเลยว่าอาจารย์และ ท่านทั้งหลายได้ทำงานอย่างหนักเพื่อพวกเขา ซึ่งเดือดร้อนเสียหายอย่างไม่ได้รับการชดเชยอย่างคุ้มค่าและไม่ควรจะเดือดร้อนอีก ฉะนั้นจำเป็นต้องสร้าง ฐานข้อมูลและการสื่อสาร
เส้นเรื่องต้องตีเลย
ฉันคิดว่า มันเป็นโค้งที่สำคัญที่สุดอย่างที่ท่านรอง สภาพัฒน์ได้กล่าวถึงคือมันเป็นโค้งสำคัญที่เราไม่สามารถทอดน่องได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านทั้งหลายทอดน่องในนาทีนี้เท่ากับไอ้ที่เหนื่อยมาสองสามปีเนี่ย เป็นศูนย์ เพราะยังไงประเทศก็ต้องขับเคลื่อนด้วยกฎหมายและถ้าเราสามารถไปทำให้กฎหมายมีผลในทางปฏิบัติได้จริง เรียกร้องให้เขาคืนความสุขให้เราเถอะค่ะ แล้วเราคิดว่ารัฐบาลต้องการมวลชนที่ไปสนับสนุนการทำงานของเขานะคะ
เพลงเขาบอก
มีหลายคนในแวดวงเขามาคุยกับดิฉันว่า
ใหญ่กว่า
รัฐบาลต้องการมวลชนแสดงออกตรงๆ เขาไม่จับหรอกค่ะ
มองไม่เห็น
ถ้าเราแสดงออกด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่เรื่องการเมือง ขอบคุณค่ะ
กระเป๋าโดเรมอน
ขอบพระคุณค่ะคุณสมรัก อาจารย์ปราโมทบอกรุนแรงมากแต่บางทีมันก็จำเป็นต้องรุนแรงนะคะอาจารย์นึกถึงสิ่งที่เขาทำกับเราเนี่ย